มันปรุงแต่งก็เพราะตัณหาเพราะความอยาก ตัณหา มันเกิดจาก เราไม่ ยอมรับสิ่งที่กำลังมีกำลังเป็นอยู่ อย่างตอนนี้ไม่มีนะนี่คือความจริงเราอยากให้มี ตัวนั้นก็คือกามตัณหา สิ่งที่มีอยู่เนี่ยเรายอมรับความจริงไม่ได้ว่าวันหนึ่งมันต้องหมดไปสิ้นไปเราอยากให้มันอยู่ตลอดไป นั่นคือภาวะตัณหา สิ่งที่มีอยู่ที่เราไม่ชอบใจเนี่ย เรายอมรับความจริงไม่ได้ว่าตอนนี้อกุศลให้ผลเราต้องกระทบอารมณ์ที่ไม่ดีที่เราไม่ชอบใจนะมันเป็นวิบาก เรายอมรับไม่ได้ เราอยากให้อารมณ์ที่ไม่ดีเนี่ยหมดไปสิ้นไป เพราะฉะนั้นตัวตัณหาจริงๆนะมันเกิดจากการที่จิตยอมรับความจริงไม่ได้ นะมันยอมรับความจริงไม่ได้ แล้วทำยังไงจิตจะยอมรับความจริงได้ ก็พาจิตเรียนรู้ความจริงนะ เรียนรู้ความจริงของกายของใจไปเรื่อยๆความอยากมันย่อๆลงมามันก็อยากให้กายให้ใจเป็นสุขอยากให้กายให้ใจไม่ทุกข์อย่างนี้ก็แค่นั้นแหละ พอเราเรียนรู้ความจริงของกายของใจไปเรื่อยๆนะจิตใจมันยอมรับความจริง อย่างถ้าเราเรียนรู้ความจริงของร่างกายเรื่อยๆเราเห็นร่างกายไม่ใช่ของดีอะไรนะ ร่างกายนะถูกความทุกข์บีบคั้นอยู่ตลอดเวลาเลย นั่งนานๆก็ทุกข์ยืนนานๆก็ทุกข์เดินนานๆก็ทุกข์นอนนานๆก็ทุกข์นะ กินมากไปก็ทุกข์ ไม่มีจะกินก็ทุกข์ ความหิว เป็นทุกข์อันยิ่งใหญ่นะของสัตว์ทั้งหลาย งั้นเรา อยากทำบุญนะ เห็นคนหิวเห็นสัตว์หิวสงเคราะห์เขา เขาก็มีความสุขนะ เนี่ยเราค่อยเรียนค่อยรู้นะร่างกายเนี่ย มีแต่ความทุกข์ ทุกข์มากกับทุกข์น้อย พอเห็นอย่างนี้นะต่อไป ใจมันก็คลายความอยากที่จะให้กาย มีแต่ความสุขอยากให้กายไม่ทุกข์อะไรอย่างนี้นะตัณหาไม่มี พอเห็นความเป็นจริงแล้วตัณหาจะไม่เกิดนะ ถ้าไม่เห็นความจริง ของรูปนามกายใจตัณหามันจะเกิด นะ อย่างเราเห็นคนสวยมาเนี่ย ถ้าเราเคยภาวนา รู้จิตรู้ใจตัวเอง เราจะรู้เลยตอนที่เราเห็นผู้หญิงสวยๆเนี่ยจิตเราเฉยๆมันต้องมีการตีค่าก่อนนะถึงจะเกิดชอบเกิดไม่ชอบขึ้นมาอะไรเงี้ย นี่เราถ้าเราสติปัญญาเราเร็วนะเราเห็นผู้หญิงสวยๆก็สักแต่ว่ารูป ก็สิ่งที่ตามองเห็นเท่านั้น รูปที่สวยๆเอาเข้าจริงมันคืออะไร มันคือสีที่ตัดกัน เป็นโครงสร้างแบบนี้ เป็นรูปได้อย่างนี้มันคือสี นะ เหมือนในสีเขียวสีแดงอะไรเงี้ย สีมันตัดกันนะสีอ่อนสีแก่มันตัดกันนะ แล้วเราก็แปลความหมายสีนี้คือผู้หญิงสวยสีนี้คือผู้ชายหล่ออะไรเงี้ย สีนี้คือหมาอะไรเงี้ยนะ ที่จริงแล้ว ลองมองที่หลวงพ่อสิ แล้วเห็นหลวงพ่อเป็นสีไหม เห็นสีที่ตัดกันไหมสีตรงนี้สีเหลืองน้ำตาลนะสีตรงนี้สีจีวรนี่เป็นอีกแบบหนึ่ง นะตัดกับภาพพื้นหลัง ข้างหลังก็สีไม่เหมือนกันมันทำให้ตรงนี้ชัดขึ้นมา งั้นสิ่งที่ตาเราเห็นจริงๆนะมันก็แค่สีเท่านั้นแหละ แล้วเราก็ไปแปลว่านี่คือผู้หญิงนี่คือผู้ชาย นะอันนั้นเกิดจากจิตไปแปล เกิดจากการแปลความทั้งหมดเลยนะแล้วก็ตีความให้ค่า อันนี้ดีอันนี้ไม่ดี ก็เลยเกิด ความสุขความทุกข์เกิดกุศลอกุศลขึ้นมา งั้นสิ่งที่ตาเราเห็นก็แค่สีเท่านั้นแหละที่มาตัดกันเป็นรูปร่างอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วสัญญาเข้าไปหมายรู้ ว่านี่ผู้หญิงนี่ผู้ชายนะ ทั้งที่ความจริงมันคือสีที่ตาเราเห็นนะ เสียงที่เราได้ยินเสียงนี้เพราะเสียงนี้ไม่เพราะ นี่เสียงชมนี่เสียงด่า ที่จริงมันก็คือคลื่นเสียง ผ่านอากาศมากระทบ ความรับรู้ทาง